หยุดกินสิ่งเหล่านี้ เพราะยิ่งกินยิ่งแก่อารมณ์แปรปรวน มีอะไรบ้างที่ถ้าหยุดกินแล้วคุณจะสวยขึ้นกว่าเดิม มีอะไรบ้าง มาฟังกันนะคะ หนึ่ง ของทอด ชุบแป้งทอด ของเหล่านี้ใช้น้ำมันในการทอด และน้ำมันเก่าทำให้เกิดไขมันทราน ไขมันทรานทำให้เกิดความแก่และก่อให้เกิดการอักเสบค่ะ สอง อาหารหวานจัด พวกขนม น้ำอัดลม ชาเย็น ของพวกนี้มีน้ำตาลสูง ทำให้เกิดการทำลายคอลลาเจน และก็ผิวเหี่ยวค่ะ สาม พวกเนื้อปิ้งย่างที่แห้มเกรียมนะคะ พวกนี้มีสาร เอ ซี อี Advanced Glycation End Products ค่ะ พวกนี้สารพวกนี้จะไปทำลายเซลล์นะคะ ทำให้แก่เร็วค่ะ สี่ อาหารพวกหมักจองค่ะ พวกนี้จะเค็มจัด มีปลาร้า แหนม กุนเชียง อาหารเหล่านี้มีโซเดียมสูง ทำให้เกิดการบวมน้ำ และก็ความดันสูงค่ะ ห้า ขนมพวกขบเคี้ยวค่ะ ที่แพ็คเป็นถุงๆ อาหารขนมเหล่านี้นะคะ มีโซเดียม ไขมันทราน แล้วก็ผงชูรสค่ะ โซเดียม ไขมันทราน และผงชูรส ทำให้แก่เร็ว ผิวเสีย และสมองล้าค่ะ หก พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะไปขัดขวางการดูดซึมของวิตามินค่ะ ทำให้ผิวแห้งและก็สมองล้าค่ะ เจ็ด กาแฟค่ะ กาแฟที่ใส่น้ำตาลแล้วก็ครีมเยอะๆ มีน้ำตาลและไขมันทราน จะไปทำลายหลอดเลือดและผิวพรรณแห้งค่ะ แปด อาหารกระป๋องและอาหารแช่แข็งค่ะ อาหารเหล่านี้มีสารกันบูด โซเดียมสูงนะคะ จะไปทำลายไตค่ะ และก็เร่งความเสื่อมของร่างกายค่ะ เก้า อาหารที่มีผงชูรสเยอะๆ จะไปกระตุ้นการอักเสบเรื้อรังค่ะ ทั้ง เก้า อาหารประเภทที่พูดมาเป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะจะเป็นอาหารที่ไปเร่งทำให้เกิดความแก่และความเสื่อมของร่างกายค่ะ มาบอกเล่ากันฟังค่ะ